เราอยู่กับขอคู่ลายอิสรภาพนะครับหรือว่าลายขวาขวาด ของนายมานะเส้าทงนะครับคู่นี้ชนสามแสนสองหมื่นบาทกำลังซาดยอดมีชัยควันใจเข้าแก้วเรื่อยทองแดง ของนายนารงเข้าแก้วนะครับ ครับนี่คือรูปร่างหน้าตาของลังซาด กับ ของลายกับลายอิสรภาพนะครับหรือลายขวาขวาด ครับเราอยากทราบข้อมูลดีๆก็ไปควังนายว่าสี่ปานกาลาเกตสัมผัสนะครับเชิญครับ
ชนมามั่งเลยไหมครับ ได้วันเลย คนที่สิบเลยนะ คนหลังเพื่อนที่ไหนที่นี่ ไปหนาวหลังเพื่อน คนหลังเพื่อนจะหนาเสาตรงมานะวันนี้สมาชิก ชนนานมากวันนั้น ชนสามสิบว่านาทีนะครับชนเปรี้ยวของชน
ไม่แน่นอนหมาหน้าหมาลั่ง
มาหน้ามาลั่งปานนั้นนะนะ ชนเป็นแม่งว่าชนเป็น ลายฝ่าฟาดนะสมาชิกนะ อ่าวัวก็อยู่ที่บอลเลยนะวัวบอลอยู่นี่ครับนี่คือขอกบอลสมาชิกสะดวกสบาย ที่นี่
ครับผ่านการชนมาแล้วไล่ครั้งนะครับผ่านการชนมาแล้วไล่ครั้งครับเราไปแลกคู่ชนกันมั้งนะครับคู่ชนครับ คือลังซาดยอดมีชัยขวัญใจเข้าแก้วนะครับเรื่อยทองแดงข้องในนารงเข้าแก้วครับเข้าแก้วก็อยู่ลานสกานะครับอยู่ล่อยอดก็ช่วยนะครับ หลังซาดข้องแทนี่หน่อยนะครับ ครับ นี่คือว่า คู่เอกอีกคู่หนึ่งในวันศุกร์ที่สิบสี่เมษายนนะครับ เราไปคว้างข้อมูลนะครับรายละเอียดจากนายว่าสี่ปานการาเกตกันเชิญครับ
วัวชนมามั่งไหมครับลูกพี่
ชนมาแล้วครับ
ชนมาเยอะแล้วครับ
ก้าวกลางครับ
กาวน วนล่าสุดอ่านาที่ไหนครับ
ทีนี้ครับ
นาที่เจ้าทุ่งนะชนนานไหมวันนั้น
ทีเดียว
อ๋อทีเดียวครับ ชนทีเดียวนะวันนั้นผมอยู่กันวันนั้นผมจำได้ปึ้งเดียว เอาเดิมพันลบกายลบกอกอายุว่าสักกี่ปีได้ครับ
สิบสี่ปีครับ
สิบสี่ปีนะมาแต่ลานกานะ
กับ
เคยแพ้ไหมกาวครั้งเป็นกาวครั้งนี้
เคยแพ้ครับ
เคยแพ้เยอะนะ
สองคนครับ
เคยแพ้สองคนนะ อ่า มาอยู่บอนในนานแล้วมั้งครับ
มาในวันที่หนึ่งครับ
มาวันที่หนึ่งนะ วันนี้วันที่หกหกวันรวมจนก็ประมาณสิบสี่มาวันเลยนะ
ครับ
ครับมาเป็นแรงใจกันนะครับก็เชิญนะครับก็เชิญมิตรรักแฟนวัวนะครับช่วงเทศกาล สงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับเราจัดวัวดังวัวดี เต็มโปรแกรมตลอดสี่วันนะครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่ สิบห้าและเปรียบใหญ่ในวันที่สิบสามนะครับเป็นการเปรียบใหญ่ครั้งที่สองเปรียบใหญ่ครั้งแรกเมื่อวันที่หกเมษายนที่ผ่านมานะครับและเปรียบใหญ่ครั้งที่สองกันในวันที่สิบสามเมษายนนะครับ ครับอย่าลืมนะครับเปรียบวัววันที่สิบสาม